โรลิออนนะ
เอาละก็ขอดีสวัสดีครับและกราบสวัสดีทุกคนนะครับรับชมกันนะครับวันนี้ผมเอ็กซ์เดอร์วันนี้รับอยู่กับผมใน อี พี สี่ กับคลิปที่เราจู่ๆก็โดนตัดไปเพราะอะไรไม่รู้
อี พี สาม อี พี สามโดนตัดเป็นหน้าตาเฉย
เอออี พีสี่อี พีสี่แล้วเมื่อกี้ตอนนี้ อี พี สี่ แล้ว
แค่จบยังตัด อี พี อยู่หรอ ไม่ไม่อัดใหม่แล้วไปไปต่อกันเหรอ
ไปต่อ ซีเน็ตเหรอซีเน็ตไม่ได้ดีมากนะ
ใช่ไม่ได้ดี เฮ้ยแต่มันโกงตอนเวทนะ
เออเออมันมันโกงเหรอให้พอได้แล้วกัน
อืม
ไอ้เหี้ยนี่กาก
ลาเอ้ย ไม่แต่มันคอมโบกับ อาเลน แม็กแล้วก็ ซีเนียลได้นะมันคอมโบสี่ตัวเนี่ยคือเทพเลย
ก็แล้วมึงลองคิดดูดิว่าจะกว่าจะกว่าจะคอมโบเสร็จกว่าจะเครียดอะไร
พอได้
ลาเวลให้ดี
ใช่พอได้
ทอนทอนให้พอใช้พอได้ ซาต้าซาซาต้าดีมาก
เออ ใช่ตอนนี้ซาต้าก็อกหักเหมือนกันนะ
กีกี้เออไกกี้
อิกกี้
อิกกี้อิก
ถ้าไม่ติดเป็นผู้ชายนี่ให้ให้ดีมาก
อ้อยอ้อย อ้อยเล่นยากมากตั้งแต่ที่กูเล่นมา
แต่อันติมันอมตะนะ แรงด้วย
โอ้แต่มันเล่นยากอะ
หนีหนีง่ายมาก
ให้ดีพอ
ใช่ดีกว่า
ทาชิ ทาจิทาจิกูให้พอได้ฟอเรนไอตัวขยายนี่กูให้กาก
ใจเย็นใจเย็น ดีโคตรโคตรให้ได้นะพี่ชาย
กูไม่ให้ดีโคตรกูให้กากไอตัวขยะเนี่ย
โอเคแล้วแต่
ไม่ตัวมันไม่ได้กากเว้ยแต่คนเล่นน่ะไม่เห็นแก่ตัว
โอเค
ไอพวกที่เล่น
จบแล้วใช่ไหม
ไอพวกที่เล่นไม่เป็นแต่แม่งอยากเอามาแอคสาวอ่ะกูไม่รู้ไปเที่ยนด้วย
โอเคจบแล้วใช่ปะ
แบบกูกูเข้าแรงอ่ะกูแบบ เฮ้ยเธอเดี๋ยวเราเล่นฟอร์เรนเองพอกดเข้าเราเมนฟอร์เรนพอกดเข้าไปไอสัตว์โลกเขียว
พ่อพี่เลย เฮ้ย
บายบายทุกคน